ได้มาแล้ว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดูไบ ไปหาซื้อมานะคะ เซเว่นใกล้บ้าน วันเนี้ย เขาจำกัด แค่สาขาละ1ชิ้นนะคะ3ชิ้นนี่ก็คือวิ่งซื้อ3สาขานะคะ จัดไป อ๋อ มีอะไรเหนียวๆนิดนึง อ๋อ นี่ อุ้ย อยากกิน อยากลองทำอย่างนี้ แต่ว่าเอาออกจากตู้เย็นแล้วนั่นเลยอะ ดูที่มันจะเป็นใช่ไหม มันต้องทำให้มันละลายก่อนไหม มันเพิ่งเอามาจากซีเว่นเลยนั่นเร็ว อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว เดี๋ยวไปทำรอยแป๊บ นะ โอ้โห ช็อกโกแลต อยากลอง ไม่แย่นะ ใช้ได้นะ39 บาท ทำไม มีแต่คนคอมเมนต์ไม่อร่อย หรือว่าเราเป็นลิ้นจระเข้ไปแล้ว เป็นคุณฟ้าแท้ด้วยนะคะ หรือว่าโดนคอมเมนต์บ่อยๆว่าไม่อร่อยเขาเลยปรับปรุงหรือเปล่า อันนี้ถือว่าอร่อยนะคะ บางคนบอกเหมือนปักกิ่ง เอ้ยเหมือนเซี่ยงไฮ้ บางคนบอกว่า เหมือนช็อกโกแลตเหรียญทอง นี่ก็สายกินนะ ก็อร่อยอยู่นะ อร่อยนะ ไม่ขี้เหร่นะ คุณค่าแท้ๆเลย ไม่ใช่เส้นหมี่กรอบอย่างที่ใครเข้าใจ กินช็อกโกแลตดูไบหลายตัวอยู่ค่ะ ตัวเนี้ยก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปหาซื้ออีก อร่อย อร่อย เขาบอกว่าช็อกโกแลตดูไบรสชาติมันเหมือน ไอ้ช็อกโกแลตเหรียญทองใช่ไหม ไอ้ที่กลมๆอ่ะในอันนี้พอดี ไปซื้อชานมไข่มุกแล้วเขาแจกมา ลองกินนะ อร่อยนะ ราคาอย่างเงี้ยจะเอาอร่อยขนาด อันเป็นหลายๆร้อยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยถือว่าอร่อยนะ